คลิปในวันนี้ผมจะพาไปพูดถึงเรื่องของระบบ AFK อีกแล้ว แต่เป็นระบบ AFK ที่หลายๆ คนคุ้นเคย แต่อาจจะไม่ได้เคยใช้งานเกี่ยวกับเกม Universal TD เกมใหม่เกมนี้ครับ เรียกได้ว่าถ้ามันเป็นอะไรที่ work เป็นอะไรที่น่าสนใจ คงได้เห็นระบบนี้ในเกม TD อื่น ๆ อีกแน่นอนครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover เอ วี Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Universal Tower Defense กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมจะพาไปรู้จักกับระบบที่อาจจะมีคนหลาย ๆ คนเนี่ยไม่เคยเข้าไปหรือไม่เคยได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบระบบนี้นะครับ คือแทบจะทุกเกมเนี่ยมีระบบนี้อยู่แล้ว นั่นก็คือระบบ AFK Chamber AFK World หรือ AFK อะไรต่างๆ นานานั่นแหละ แต่เกมเกมนี้เนี่ยสิ่งที่มันแปลกและแตกต่างไปจากเกม AFK อื่น ๆ ที่ผมจะมาชวนเพื่อนๆคุยแล้วก็สอบถามเนี่ย ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับระบบนี้ คิดว่ามัน work คิดว่ามันโอเค หรือว่าคิดว่ามันค่อนข้างที่จะไร้สาระ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้หลังจากดูคลิปนี้จบ โอเค เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องของระบบเจ้าปัญหาที่จะมาคุยกันในวันนี้เลยครับ คือไอ้เจ้าระบบนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงข้ามกับ Play and Extra นะครับ ซึ่งมันยังไม่ได้เป็น meta อะไรมากมายขนาดนั้น แต่ที่ผมตั้งชื่อคลิปว่า meta ใหม่ AFK World เนี่ย มันคือระบบนี้เนี่ย ถ้ามันมีบทบาทมากขึ้น หรือเขายกระดับให้มันมีผลต่อเกมมากขึ้นเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ส่งผลต่อ gameplay อย่างที่ผมบอกไปหลาย ๆ คลิปกับเกมอื่น ๆ เลยนะครับ เพราะเจ้าระบบ AFK World เนี่ย ถ้าทุกคนวาร์ปไปที่ AFK Zone แล้วเนี่ย ถามว่ามันจะทำอะไรได้สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วไม่ได้เล่นเกมนี้ คุณก็จะได้รู้เกี่ยวกับระบบนี้เพิ่มเติมครับ มันคือการที่คุณเนี่ย AFK การลงด่าน Story Story นั้นไปเลยนะ เนี่ยเขาจะเขียนว่าด่านเนี่ยจะจบภายใน แปด นาที คือถ้าคุณเปลี่ยนด่านหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะเลือกของ drop นะครับว่ามันจะ drop อะไรบ้าง แล้วการ AFK จบตาหนึ่งเนี่ยมันก็คือเนี่ยเห็นไหมคุณก็จะได้ แปดสิบ เพชร แล้วก็มีโอกาสสุ่มตามเปอร์เซ็นต์ที่ว่ามานี้เลย แต่เนี่ยด่านพวกนี้ครับมันคือเวลาที่คุณเลือกในด่านที่คุณเคลียร์ไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับ hard ระดับ nightmare อะไรเงี้ยมันสามารถที่จะ AFK เป็นการเล่น story อันนั้นไปได้เลยนะครับเนี่ยเขาบอกนะครับว่าสามารถที่จะเลือกด่านและรับรางวัลจาก เวลาที่คุณทำได้เร็วที่สุดเนี่ยมันจะเขียนว่า best time นะครับคือถ้าคุณจบด่านได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยเวลาที่มันมันมันผ่านไปเนี่ยสมมติมันครบสี่นาทีเมื่อไหร่อ่ะคุณก็จะได้ของจากด่านนั้นไปเลยนะครับโอ้โหแล้วเขาบอกว่าจะคูณเวลาแบบต่ำลงนะก็คือมันจะทำให้การจบอะเร็วขึ้นอยู่ที่ว่าคุณมี วี ไอ พี หรือ Premium หรือเปล่าเออแต่อันนี้จะมีแค่ในส่วนของ AFK Story เท่านั้นนะครับยังไม่ได้มีในส่วนอื่นๆอย่างเช่นพวก Legend Stage หรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าเขาเพิ่มเข้ามาแล้วก็แปลว่าเราจะไม่ต้องเล่นพวกด่าน Legend Stage พวกอะไรอย่างนี้เลยนะจากการผ่านครั้งแรกอะแต่ผมว่าเขาคงไม่เพิ่มเข้ามาหรอกเพราะว่าเพิ่มเข้ามาเนี่ยเรียกได้ว่าคนก็อาจจะมาอยู่ในอ่า AFK Chamber นี้กันโดยตลอดโดยที่ไม่ต้องเล่นอะไรกันแล้วหรืออาจจะออกไปเล่นแค่ Challenge หรืออะไรประมาณนี้หรือออกไปเล่นแบบหาด่านแลกหน้าด่านรับด่านตัวละครลับกันอย่างเดียวหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันใครใช้ระบบหลักๆนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะว่ามัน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 อะไรขนาดไหนเพราะส่วนตัวเนี่ยผมอะไม่ได้ AFK ทั้งสองอย่างเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นการตั้ง Auto Click Auto Clicker App for Game หรือว่าจะเป็น AFK Chamber อืมจริงๆเพื่อนผมเนี่ยบอกเกี่ยวกับระบบนี้มาสักพักแล้วแต่ผมเพิ่งมาเห็นนะครับมันสามารถที่ทำให้เราเนี่ยฟาร์มนี่ได้พวกของต่างๆนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันก็สามารถฟาร์มได้ปกตินะถ้าคุณน่ะไปเล่นแบบปกติหมายถึงว่าแบบเห็นไหมถ้ามันยังไม่ปลดเนี่ยมันจะยังล็อกอยู่นะครับแต่ถ้าคุณไปเล่นแบบปกติอ่ะคุณก็จะได้ drop ตามของพวกนี้แหละนะแต่ว่าถ้ามา AFK ก็สามารถที่จะ AFK Story ไปได้เลยแต่โชคดีว่าที่ของ drop มันมีแต่ของสวมใส่ซึ่งจริงๆเกมนี้เนี่ยของสวมใส่ก็ส่งผลต่อตัวละครของเรามากระดับหนึ่งเลยโอ้โหก็เนี่ยแหละครับระบบที่ผมพามาคุยกับทุกคนในวันนี้ทุกคนคิดว่ามันจะมีการอัปเดตหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าควรจะพอแค่นี้พอสำหรับสายที่ชอบ AFK ชิวๆนะครับ <laughs> มันมันก็เลยกลายเป็นว่ามันทำให้ผมอะกลับไปคิดเลยนะว่าเฮ้ยเกมนี้มันเปิด META ใหม่นะ สไตล์แบบ AFK แบบใหม่เลยก็คือ AFK ผ่านด่านเลยอ่ะ เออ ปกติเวลา story อะไรเงี้ย เราจะต้องแบบไปเล่นใช่ไหมไปหาของอะไรเงี้ย แต่ว่าก็โชคดีที่ว่า story ในเกมนี้ไม่ได้ส่งผลต่อ gameplay มากถึงขนาดนั้น มันจะมีแค่พวกของ item สวมใส่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เล่นเกมเกมนี้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเกมมันเกมมันก็สนุกแหละ ใน ที ดี ตอนนี้เนี่ยผมว่ามันใหม่สุดแล้วก็แปลกแตกต่างนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่รู้อะผมผมอาจจะเล่น ที ดี แล้วง่วงมั้งครับช่วงนี้คือช่วงนี้คือเล่น Tower Defense แล้วรู้สึกว่ามันเป็นแนวของการที่แบบ เอ่อ AFK ไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเข้าไปปุ๊บแล้วเล่นอะไรพักหนึ่งเงี้ยจะมันมันก็จะง่วงแล้วผมเลยแบบอ่าปิดเกมแล้วไปเล่นเกมอื่นมากกว่า รายละเอียดไม่มีอะไรมากแค่มาพูดถึงเรื่อง AFK World เพื่ออยากจะสอบถามเพื่อนๆนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไง ส่วนความคิดเห็นของผมเนี่ยผมก็บอกเพื่อนๆไปหมดแล้วนะ ผมมองว่าไอ้ระบบเนี้ยมันยังไม่ได้ส่งผลอะไรกับตัวเกมมากถึงขนาดนั้น แต่ในอนาคตเนี่ยถ้ามันอัปเดตมาเนี่ยหรือที่ผมพูดไปเลยที่มันน่าสนใจกว่านี้ก็คือไอ้เจ้าระบบไอ้เจ้าระบบ AFK Chamber หรือว่าไอ้ AFK World เนี่ยถ้า map อื่นๆ หรือว่า map ใหม่เนี่ยเขารู้สึกว่าแนวทางนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้คนเนี่ยอยู่ใน map ได้นานขึ้น อย่างเช่นแบบการที่มาอยู่ในช่อง AFK แล้วช่วงนี้เนี่ยหลายๆ map เนี่ยผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้นะ แต่ว่าผมว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นในทิศทางนั้นแล้ว ก็คือหลายๆ map เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะแข่งกันเรื่องของการที่ทำให้คนออนไลน์นานคล้ายๆกับพวกเกม Fish It เกม Idle เกมอื่นๆแล้วสำหรับ ที ดี นะครับ มันเลยกลายเป็นว่าหลายๆ map ช่วงนี้เนี่ยใส่ระบบที่มันเป็นเหมือนการแบบ automatic อัตโนมัติใน map ไปเลย โดยที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรข้างนอกแล้ว หรือบาง map เนี่ยอย่างเช่นที่ทำมานานแล้วเนี่ยแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่ดีอยู่คืออย่าง Anime Vanguard เนี่ย Anime Vanguard เนี่ยในส่วนของ AFK Chamber เนี่ยคุณเข้าไปแล้วเนี่ยคือตอนที่มันเด้งหลุดอ่ะมันจะเด้งต่อแบบเชื่อมต่อ connection ให้อัตโนมัติเลย ซึ่งหลายๆ map ตอนนี้เขาก็สามารถที่จะทำระบบตรงนั้นก็คือแบบว่า AFK Chamber อ่าทำเพชรอะไรเงี้ยเหมือนอ่า Anime Vanguard AFK Chamber คุ้มมากนะ คือ AFK แล้วมันก็จะได้ค่าเงินอื่นๆด้วย แล้วพอมันขึ้น สี่ นาทีผมได้แล้ว สี่ นาทีผมได้แล้ว แปลว่าเพชรมันค่อนข้างที่จะขึ้นไวอยู่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าอย่างที่ผมบอกไปสรุปกันอีกที คือตอนนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ย ที ดี เนี่ยแข่งกันในเรื่องของการที่ใส่ระบบ automatic เข้ามาในเกม เพื่อที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยตอบโจทย์ไปเลยว่า AFK ไปเลย ไม่ต้องไปตั้ง AFK macro ใดๆทั้งสิ้นและ แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีมาก หรือว่าไอ้ระบบระบบเนี้ยเราจะได้ไปเห็นที่ map อื่น ๆ ที่กำลังจะเปิด หรือว่า map ที่เปิดอยู่แล้วแต่อัปเกรดเพิ่มเติมเหมือนอารมณ์ Anime Last Stand ที่มีระบบที่ Quality of Life ของเขาอะที่มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อย ๆ เกี่ยวกับ การ AFK การแบบอยู่ในเกมนานๆอะไรเงี้ย เพราะอย่างที่บอกครับมันเป็นรายได้หลักของเกมเขานะ การที่คุณเนี่ยซื้อ วี ไอ พี เขาอ่ะเขาก็จะได้รายได้ไปแล้วส่วนหนึ่ง แล้วหนำซ้ำเนี่ยถ้าเป็น premium player อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ยเขาก็จะได้รายได้ไปแล้ว แล้วถ้าเขาออกแบบหรือว่ามันเป็น meta AFK Chamber อย่างที่ผมบอกเนี่ยเรียกได้ว่ารายได้ของเกมเนี่ยน่าจะพุ่งกระฉูดแน่นอนนะครับ คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับ กับรายละเอียดที่เอามาคุยกันเพื่อนๆ สามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบระบบนี้ได้ว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเป็นแนวไหนหรือว่าอะไรยังไง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้ วันนี้ใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย